สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้มถั่วดิน <laughs> กินเล่นๆ มื้อเช้ากินข้าวกับตำบักแตงค่ะพี่น้องค่ะ ลวกดอกแคปลา กินแล้วก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่บ้าน หมู่บ้านยายหนิงติดโควิดหลายหลาย ย่อยยักออกไปไสก็บ่ได้ ดูแลระมัดระวังเด้อค่ะ ถั่วลิสง ถั่วดิน ลูกสะใภ้ลูกชายเอามาให้ น้องโนดมาฮอดเมื่อวานนี้ บ่าย 4 โมงแลง แวะมาหาตา หาแม่ หาน้าหาหลาน บ้านลูกไผ่สิห่างจากบ้านยายหนิงประมาณ 8 โล มื้อเช้าเนี่ย ไปต่อใบขับขี่ ได้ถั่วดินนี่ล่ะมาให้ ม่วงมัน ม่วงเปรี้ยว หน่อไม้ถุงพี่น้องค่ะ บ้านลูกไผ่ติดภู ที่เก้าสิฮอดนี่ก็ผูกคอต่อแขนครูใหม่ ลูกไผ่ยายหนิงนี่ล่ะ เพราะเป็นพิธีบ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยังพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจลูกเนาะ 11 เช้า พากันกลับ แม่อยู่บ้านรอหนูนะ 2 ปีถึงจะมาเพิ่นว่า <laughs> ร้านก็แล้วเบิดพี่น้องค่ะ น้ำไฟของเรียบร้อย รอมื้อเปิด ใจยายหนิงอยากเปิดใส่วันที่ 13 เมษา ตามสั่งยายหนิง ยำ ตำบักหุ่ง แม่เว้นเพิ่นก็สิขายน้ำ ขายเครื่องดื่ม บ่ได้เข้าไปนอนบ้านยายหนิงแล้ว มีแต่พ่อกับน้าอยู่ เช้าก็พากันมากินข้าวพี้ แลงกินข้าวแล้วลาวก็กลับไปนอน ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นสั่งสบู่ส้มจิ๋ว หนึ่งก้อน 28 บาท สี่ก้อน 100 พี่น้องค่ะ แล้วก็ครีมเววิกาหน้าขาวหน้าใส กลางวันกลางคืน เซรั่มสบู่ กันแดด อยากได้หยังก็สั่งพี่น้อง เบอร์โทรใต้คลิป สั่งของคือเก่าเหมือนเดิม ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกพื้นที่ ขอบคุณที่ถามข่าว ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ